ล้วงเรื่องเล่าไปกับบุญรอดยูทูบเบอร์ชื่อดัง แม้ร่างกายจะอ่อนแอ แต่จิตใจคือนักสู้
ที่บุญรอดอาจจะพูดจาไม่ค่อยชัดอะไรสักเท่าไหร่
ครับผม
อันเนื่องมาจากการที่พอ3 เดือนหมอบอกเลยว่าบุญรอดเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งที่ตับครับ
ซึ่งปรากฏว่าการรักษาอันนี้ทำให้มะเร็งหาย แต่ผลที่ตามมาจากการรักษาปรากฏว่า
พอโตมาปุ๊บเนี่ยเหมือนกล้ามเนื้อมันยึดครับผมคุณอาเดินเนี่ยก็จะมีอาการผิดปกติครับ
เราข้ามช็อตมาตอนโตเลย ตอนอายุที่บุญรอดรู้ตัวว่าเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศกี่ขวบตอนนั้น
ครับคุณอา ประมาณ4-5 ขวบครับ
ตอนนั้นก็คือจะเริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว
ครับ
ถูกล้อไหม
โหตอนนั้นถูกล้อค่อนข้างเยอะครับ
โดนแกล้งแรงๆอะไรบ้าง
บุญรอดอาจจะไม่ได้ครบ32เท่าทุกคนแต่บุญรอดเลือกรักเดิมที่บุญรอดรักและบุญรอดชอบอาจจะมีท้อบ้างแต่ก็ต้องรีบลุกขึ้นมาเพื่อเดินต่อไปให้ได้
ตี10เดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด